ครูบาอาจารย์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคลานิ อัฏฐปุริสบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย
ไม่อัด
อาหุเนยโย อาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา ติ
ชัยยะสิ
ชัยยะชัยยะอิติปิโสภควะ บูรพารสมิง พระพุทธคุณังบูรพารสมิง พระธัมเมตังบูรพารสมิง พระสังฆานังสุขโม พยาวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรสัพพเคราะห์ตัวมาสัพพเคราะห์ตัว ในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้ผ่านเคราะห์วันขอให้หายแม่น้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเมนาคันโตสุราคันตุ อาคเนรัสมิงพระพุทธคุณังอาคเนรัสมิงพระธัมเมตังอาคเนรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคขยังวิบัญชัยเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายมานำดับไปอภิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุทักษิณรัสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรัสมิงพระธัมเมตังทักษิณรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคขยังวิบัญชัยเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายมันนำดับไปอภิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุหรดีรัสมิงพระพุทธคุณังหรดีรัสมิงพระธัมเมตังหรดีรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคขยังวิวันชัยเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไปอภิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุปัจจิมรัสมิงพระพุทธคุณังปัจจิมรัสมิงพระธัมเมตังปัจจิมรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคขยังวิวันชัยเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายมานำดับไปอภิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุพายัพรัสมิงพระพุทธคุณังพายัพรัสมิงพระธัมเมตังพายัพรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคขยังวิวันชัยเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายมันนำดับไปอภิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุอุดรรัสมิงพระพุทธคุณังอุดรรัสมิ พระธัมเมตังอุดรรัสมิ พระสังฆานังตุกโรภคยังวิวันชัยเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดี ขอปีขอเดือนขอวันขอปีขอให้เคลื่อนขอเดือนขอให้ขาดขอวันขอให้หายมานำดับไปอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมราคันตุสุราคันตุอีสานรัสมิงพระพุทธคุณังอีสานรัสมิพระธรรมเมตตังอีสานรัสมิพระสังฆานังตุกโรภคยังวิวันชัยเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดี ขอปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันขอปีขอให้เคลื่อนขอเดือนขอให้คลายขอวันขอให้ห้ายมานำดับไปอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมราคันตุสุราคันตุปัทวีรัสมิพระพุทธคุณังปัทวีรัสมิพระธรรมเมตังปัทวีรัสมิพระสังฆานังตุกโรภคยังวิวันชัยเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดี เคาะปีเคาะเดือนเคาะวันเคาะปีขอให้เคลื่อนเคาะเดือนขอให้ขาดเคาะวันขอให้ห้ามานำดับไปอภิวันชัยเยสัพพะ ทานังสัพพะลาภังภวันตุเมราคันตุสุราคันตุอากาศสมิพระพุทธคุณังอากาศสมิพระธรรมเมตังอากาศสมิพระสังฆานังตุกโรภคยังวิวันชัยเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายมานำดับไปอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุ